ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน PSE Japan นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้า ASICS กันนะครับ ก็ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ ก็กดแล้วใช่ไหม กดแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ก็รองเท้าตัวนี้เป็นรองเท้าจริงๆแล้ว ตามของมันเลยนะ เป็นรองเท้าวอลเลย์บอลนะครับ เป็น V-Swift FF MT2 นะครับ ตัวนี้เป็น ถูกผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะนะครับ แต่เอามารีวิว สีใหม่นะครับ สี กาไฟนะครับตัวนี้นะ กาไฟเกรนะครับ นี่สวยมากนะครับ สวยมาก ตัวนี้ก็เป็นรองเท้าวอลเลย์บอลที่ ได้รับความนิยมมากนะครับ เพราะว่ามันด้วยความเบาของมันนะครับ แล้วก็ ความสวยของมันด้วยนะครับ V-Swift เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เป็นตัว 2 แล้วนะครับ ก็ความแตกต่างของตัวแรกกับตัว 2 นี่ ก็ไปเทียบกันในคลิปเก่า <laughs> นะครับ ไปเทียบกันในคลิปเก่านะ อ่ะ เดี๋ยวผมรีวิวพื้นให้ดูนะครับ เป็น non marking ก็เป็นพื้นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เป็นแผ่นพลาสติก แข็งๆเลยนะครับ กันเท้าบิดนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นชั้นกลางเป็นไฟโฟมนะครับ เป็นไฟโฟมนะฮะ ตัวนี้เป็นรองเท้าหุ้มข้อนะครับ ข้อสูง ขึ้นมานะ พื้นเท้าด้านในนะครับ ชั้นรองเท้าด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ส่วนใครที่ใส่ซื้อไปตีแบตเนี่ยใส่ได้สบายอยู่แล้วนะฮะ ตีแบตดีมากด้วย นะครับ ผมเองก็ใส่ตีแบต <laughs> นี่ นะฮะ ตัวนี้เป็นยางที่ คนตีแบตจะรู้อยู่แล้วว่าลากเท้าตรงนี้มันจะพัง นะเขาก็เสริมยางขึ้นมานะครับ ตัวรองเท้าก็จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า ลิ้นรองเท้าเนี่ยบางมาก ผมดึงมาให้ดูนะครับ พื้นรองเท้าบางนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนสลิปออนด้านในแหละนะครับ ลิ้นก็มีหลอกๆไว้อย่างนั้นนะ <laughs> นะ ตรงนี้ที่มันบุหนาขึ้นมานะครับ ก็เวลามัดเชือกเนี่ยเขาจะไม่เจ็บตรงข้อเท้านะ จะช่วย support ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าเท้าปกตินะครับ รุ่นนี้มีหน้าเท้ากว้างและหน้าเท้าปกติ รุ่นหน้าเท้ากว้างเนี่ยจะเป็นสีขาวดำนะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปใส่ให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ ครับ อันนี้ผมใส่ให้ดูนะครับว่า จริงๆแล้วหุ้มข้อเนี่ยมันไม่ได้สูงอะไรเลย <laughs> นะครับ นะฮะ หุ้มข้อไม่ได้สูงอะไรมาก แล้วก็ข้อเท้าก็ยัง ไม่ได้ ถูกล็อก จนงอไม่ได้นะครับ มันจะล็อกด้านข้างซะมากกว่านะครับคือด้านข้างสรีระเราเนี่ย มันไม่ใช่สำหรับ หักไปหักมาอยู่แล้วนะฮะ สรีระเราคือหักด้านหน้านะครับ นะฮะ มันก็แล้วแต่คนถนัดนะครับว่าใครถนัดใส่หุ้มข้อไหมหรือว่าถนัด ไม่ถนัดหุ้มข้อนะฮะนี่ แต่ส่วนตัวผมเองนะครับผมถนัดหุ้มข้อนะฮะถนัดหุ้มข้อ เพราะหนึ่งแล้วมันช่วย save นะครับ สองแล้วมันรู้สึกปลอดภัยดีนะ ฮะ เดี๋ยวเราไปนั่งรีวิวกันต่อเลยนะครับ ครับเมื่อสักครู่ผมก็ใส่ให้ดูแล้วนะครับว่ามันใส่แล้วมันสูงแค่ไหนนะครับ ก็จริงๆแล้ว อุ้มข้อเนี่ยถ้าใส่มันจนชินเนี่ย มันจะดีมากนะ มันจะดีมากๆเลยถ้าใครใส่ได้เพราะว่าด้านข้างเนี่ยเท้าเราไม่ได้สรีระไม่ได้พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็ไม่ได้แบบล็อกจน ขยับข้อเท้าไม่ไปนะ ครับ ถ้าใส่จนชินแล้วมันจะเป็นรองเท้าที่ดีมากๆนะหุ้มข้อเนี่ยนะครับ วันนี้โยเน็กอะไรก็มาทำหุ้มข้อกันเยอะนะครับลีหนึ่งลีหนิงนะ นี่นะครับ มันช่วย save ได้เยอะนะส่วนรองเท้าเนี่ยใส่พอดีไซส์นะครับไม่ต้องลดไม่ต้องเผื่อนะครับกรณีหน้าเท้าปกตินะ นิ้วโป้งเท้าผมก็จะอยู่ริมเนี้ย นะครับ ใส่แล้วมันนุ่มนะครับตัวนี้มันนุ่มและเบานะครับเมื่อก่อน ASICS เนี่ยใครใส่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันรองเท้ามันหนักจังนะครับเพราะตอนนี้เขาเปลี่ยนจากเจลมาเป็น FlyteFoam หมดแล้วนะ ครับตอนนี้ก็ ใส่ได้เบาขึ้นนุ่มขึ้นนะฮะก็ วันนี้เราก็ต้องขอจบการรีวิวนะครับ ASICS V-Swift FF MT2 นะครับสีใหม่นะครับเป็น สีอะไรกาไฟเกนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ